เวทีเล็กไปเลยค่ะ เพราะว่าเพลง To the Top ได้ สิบสาม ศิลปินไทยและก็ญี่ปุ่น รวมตัวนะคะ แบ่งเป็น เจ็ด สมาชิกค่ะ จากวง Psychic Fever และ หก หนุ่มไทยวง DVI ค่ะ ซึ่งก็ย่อมาจาก Dream Volution นะคะ ต่างเป็นบอยกรุ๊ปค่ะ ที่มีฝัน To the Top เหมือนเหมือนกัน ก็หวังให้ดนตรีนั้นเชื่อมคนฟังแบบไม่มีกำแพงภาษาค่ะ เป็นสีสันใหม่ของตลาด Asian Pop ซึ่งก็ได้กอล์ฟ Fucking Hero ค่ะ เป็น Executive Producer ให้ด้วย ผลักดันให้วงเป็นที่รู้จักนอกประเทศตั้งแต่เปิดตัวเลยละค่ะ สมาชิกวง DVI ค่ะ ห้า ใน หก คนเนี่ยเป็นผู้เข้าแข่งขันรายการ Last Icon ประกอบด้วยปอ อูอู ชีตา แฟรงค์ สมุย ตัง ได้มาเป็นน้องใหม่ของ โฟโนล็อกค่ะ ค่ายเดียวกับรุ่นพี่วง Trinity นะคะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เพิ่งจะมี debut stage กันไปเมื่อ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พร้อมๆกับเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์แรกจากค่ายวง bxd ค่ะ ที่มาจากคำว่า Born Never Die ค่ะ ทั้งสองวงเป็นคลื่นลูกใหม่ T-POP นะคะ ที่หวังเจาะตลาดสากล เพราะว่าซิงเกิลที่ปล่อยเน้นภาษาอังกฤษค่ะ แถมต้นสังกัดก็จัดงานแสดงวิสัยทัศน์นะคะ ออกตัวกันตั้งแต่ต้นปีว่าพร้อมลุย หลังจากพ้นช่วงหยุดชะงักจากโควิด สิบเก้า ก็ยืนยันนะคะ จะมีทั้งการร่วมงานกับฝั่งอินเตอร์ รายการออนไลน์ campus tour festival และคอนเสิร์ตทุกไตรมาส stage show รวมถึงงานประกาศรางวัลด้วยค่ะ ซึ่งผู้บริหารเขามองนะคะว่าไทยเนี่ยยังขาดเวทีเหล่านี้ ที่จะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเพื่อสนับสนุน T-POP ได้ทุกมิติ และพร้อมร่วมงานกับทุกค่ายเพลงไปเลยค่ะ ซึ่งเติร์ด Trinity นะคะ ที่เขาอยู่วงการเพลงมาตั้งแต่ยุคกามิกาเซ่ เชื่อค่ะว่า T-POP โตได้เพราะการผลักดันของทุกฝ่ายค่ะ
ใหญ่
มันเหมือนมันขยายขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็แบบเห็นผลงานของวงนู้นวงนี้แล้วมันก็รู้สึกทำให้เราแบบเอ้ยเราก็อยากทำผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆเหมือนกันอะไรเงี้ย เหมือนแบบทุกคนช่วยๆผลักดันกันก็รู้สึกว่าเออมันทำให้แบบวงการนี้มันสนุกมากขึ้นครับ
สวัสดีครับพวกเรา DVI การ collab ของเราครั้งเนี้ยครับมันคือการเปิดโอกาสใหม่ๆ ในด้านดนตรีอะครับเป็นการที่เราทำลายกำแพงทางภาษาเนาะดนตรีไม่มีกำแพงก็คือเราใช้ดนตรีเนี่ยมาเป็นจุดเชื่อมระหว่างประเทศของเราในสองประเทศนะฮะ
อืมคนไทยอาจจะได้รู้จักฝั่งญี่ปุ่นมากขึ้น ดนตรีของทางฝั่งญี่ปุ่นมากขึ้น ทางฝั่งญี่ปุ่นก็อาจจะได้รู้จักความเป็นประเทศไทยมากขึ้นด้วย
รู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีดีกว่าครับ เป็นจุดเริ่มต้นของวงการในที่ทำให้ทุกคนผู้ฟังได้เห็นว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีคนทำงานเพลงผลิตผลงานเพลง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่มีความสามารถมากๆเรารู้สึกว่ามันเป็นจุดที่ทำให้ทุกคนแบบ รู้ว่าเนี่ยประเทศไทยของเราอ่ะไม่แพ้เลยนะไม่แพ้ชาติใดในโลกในเรื่องการผลิตผลงานด้านเพลงเลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา bxd เปิดมาด้วยเพลงภาษาอังกฤษหมดเลย คิดว่ามันเป็นการ go inter ได้ง่ายเหมือนกัน เพราะว่าทุกประเทศก็สามารถฟังได้ แล้วก็เหมือนแบบเข้าใจเนื้อหาไปกับพวกเราได้ว่าเราต้องการสื่อสารอะไร
สามหนุ่ม Trinity ค่ะ ที่กรุยทางออกซิงเกิลภาษาอังกฤษเพลงแรกไปเมื่อปีก่อน ก็กำลังจะมีทั้ง Thailand Tour และ International Tour นะคะ ซึ่งฟิลิปปินส์ เวียดนาม อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เขาบอก confirm หมดแล้วค่ะ ข้อดีของการที่พี่ใหญ่ของค่ายกรุยทางไปทัวร์ต่างแดน ก็จะเป็นพื้นที่ให้ศิลปินรุ่นน้องเนี่ยได้ไปแจมนะคะ ปล่อยของท่ามกลางสายตาแฟนๆ เอเชียค่ะ